สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับสุดยอดขีปนาวุธพิสัยไกลแห่งกองทัพจีน นั่นก็คือ DF-41 หรือที่รู้จักกันในชื่อ DONGFENG 41 ซึ่งในปี 2025 นี้มีข้อมูลอัปเดตใหม่ที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้ ที่หลายประเทศทั่วโลกต่างจับตามองถึงขีดความสามารถและพัฒนาการที่ก้าวล้ำของมันอย่างใกล้ชิด DF-41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเคลื่อนที่ได้ ที่พัฒนาโดยจีนมีระยะยิงไกลที่สุดในบรรดาขีปนาวุธของจีน โดยสามารถยิงได้ไกลถึงประมาณ 12,000 ถึง 15,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอจะเข้าถึงเป้าหมายทั่วทั้งทวีปอเมริกาเหนือได้แบบสบายๆ ในปี 2025 นี้มีการปรับปรุงในระบบนำวิถีให้แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงการติดตั้ง MIRV หรือหัวรบหลายหัวที่แยกเป้าหมายได้ ซึ่งทำให้ DF-41 สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง 10 หัวในครั้งเดียวเพิ่มศักยภาพในการโจมตีแบบพร้อมกันหลายจุด ในส่วนของโครงสร้างตัวนำส่งหรือแพลตฟอร์มเคลื่อนย้าย มีการอัปเกรดตัวรถขับเคลื่อนแบบ 8 แกนให้ทนทานต่อสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดารมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนของตัวรถได้รับการปรับแต่งให้แรงกว่าเดิม เพื่อให้สามารถลำเลียงขีปนาวุธที่มีน้ำหนักมากได้คล่องแคล่วในภารกิจฉุกเฉิน โดยเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้มีประสิทธิภาพสูงและสามารถรองรับการใช้งานระยะไกลในสภาพอากาศที่หลากหลาย แน่นอนว่าข้อมูลเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและ MPG อาจไม่ใช่ประเด็นหลักในระบบอาวุธ